ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องพระจิตกับพระศาสนจักร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นย้ำ พระจิตทำให้พระคัมภีร์มีชีวิตชีวา เช้าวันพุธที่ 12 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงสอนคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องพระจิตกับพระศาสนจักรต่อไปเป็นตอนที่ 3 โดยทรงนำสัตบุรุษพิจารณางานของพระจิตในการ เผยแสดง
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale,
ทรงเน้นบทบาทของพระจิตในการสร้างแรง บันดาลใจและใน
introducendolo con il segno della croce e il saluto liturgico.
การอธิบายพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์พระองค์ตรัสว่า
Disponiamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione.
พระจิตมิเพียงแต่ดล ใจในพระคัมภีร์ ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นหากแต่ยังทรงทำให้พระคัมภีร์เป็นแรงบันดาลใจอีกด้วย
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องพระจิตกับพระศาสนจักร พระจิตพระผู้ทรงนำประชากรของพระเจ้าเข้าหาพระเยซูเจ้าองค์แห่งความหวังของเรา ซึ่งวันนี้ก้าวเข้าสู่ตอนที่ 3 แล้วในหัวข้อพระคัมภีร์ทุกเล่มได้รับแรงดลใจจากพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno, benvenuti.
ทำให้เรารู้จักความรักของพระเจ้าโดยผ่านพระวาจาของพระองค์
Proseguiamo la catechesi
ทรงเน้นย้ำถึงการดลใจของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ไบเบิลทรง
sullo Spirito Santo
มุ่งไปยังบทบาท
che guida la Chiesa verso Cristo, nostra speranza.
ของพระจิตในการ เผยแสดงของพระองค์ พระสันตะปาปาตรัสอธิบายว่า
Lui è la guida. La volta scorsa
อย่างไรก็ตามงานของพระ
abbiamo contemplato l'opera dello Spirito nella creazione.
จิตไม่ได้สิ้นสุด อยู่แค่การดลใจเท่านั้น หากแต่พระองค์ยังทรงทำงานอย่างต่อเนื่องในพระศาสนจักร
Oggi lo vediamo nella rivelazione,
เพื่ออธิบายความหมายของ พระคัมภีร์และทำให้งานเขียนอันศักดิ์สิทธิ์นี้มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ
di cui la Sacra Scrittura è testimonianza ispirata da Dio e autorevole. Nella seconda lettera di San Paolo a Timoteo è contenuta questa affermazione.
จากนั้น พระองค์ทรงยกตัวอย่างการได้รับแรงบันดาลใจจากข้อความในพระ
Tutta la Scrittura è ispirata da Dio. E un altro passo del Nuovo Testamento dice:
คัมภีร์ ซึ่ง บางทีเราอาจจะอ่านมันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งโดยไร้ซึ่งอารมณ์พระองค์ตรัสว่า
mossi da Spirito Santo parlarono quegli uomini da parte di Dio.
สักวันหนึ่งเราก็จะ อ่านข้อความเหล่านี้ด้วยท่าทีของความเชื่อ
Questa è la dottrina della ispirazione divina
ความศรัทธา และการอธิษฐาน
della Scrittura,
ภาวนา
quella che proclamiamo come articolo di fede nel credo,
และข้อความนี้ก็จะ ส่องสว่างโดยพระจิตอย่างที่เราไม่คาดคิด
quando diciamo che lo Spirito Santo ha parlato per mezzo dei profeti.
Divina della Bibbia. Lo Spirito Santo,
ต่อมาพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า
che ha ispirato le Scritture,
พระศาสนจักรก็เช่นกันที่
è anche colui che le spiega
ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยการอ่านพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตวิญญาณ
e le rende perennemente vive e attive,
นั่นก็คือโดยการอ่านภายใต้การนำทาง
da ispirate
ของพระจิต
le rende ispiratrici.
พระผู้ทรงดลใจเราให้อ่านพระคัมภีร์ พระ ศาสนจักรเจ้าสาวของพระคริสต์
Le Sacre Scritture
คือผู้ทำหน้าที่เป็นล่ามสำหรับข้อความที่ได้รับการดลใจและเป็นสื่อ
ispirate da Dio, dice il Concilio Vaticano II, e redatte una volta per sempre,
กลางของการประกาศที่แท้จริง
comunicano immutabilmente la parola di Dio stesso e fanno risuonare
จากนั้นในขณะที่ทรงเน้นถึงคุณค่าของ Lectio Divina ซึ่งเป็นการฝึก
nelle parole dei profeti e degli apostoli
อ่านพระคัมภีร์เป็นการ
la voce dello Spirito Santo.
ส่วนตัวและรำพึง พระองค์ทรงยืนยันว่า
E in questo modo lo Spirito Santo continua nella Chiesa
การอ่านพระคัมภีร์ด้วย จิตวิญญาณที่เป็นแก่นสาร ก็คือการอ่านเป็นหมู่คณะ
l'azione di Gesù risorto,
ในพิธีกรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิสซา
che dopo la Pasqua, dice il Vangelo, aprì la mente dei discepoli
ใน บรรดาพระวาจาอันมากมายของพระเจ้าที่เราฟัง กันอยู่ทุกวี่วันในมิสซาหรือในพิธีกรรม
all'intelligenza delle Scritture.
มักจะมีข้อความหนึ่ง
Può capitare infatti che un certo passo della Scrittura che abbiamo letto tante volte senza particolare emozione,
เสมอที่มีความ หมายสำหรับเราเป็น พิเศษ และเมื่อ เรารับเอาพระวาจานี้เข้ามาในจิตใจ ของเรา
un giorno una,
มันก็จะส่องสว่างให้กับวันเวลาของ
osserva Sant'Agostino,
เราและสร้างแรงบันดาลใจให้กับการอธิษฐานภาวนาของเราด้วย
non fa che narrare l'amore di Dio. E San Gregorio Magno definisce la Scrittura una lettera di Dio onnipotente alla sua creatura, come una lettera dello sposo alla sposa,
ที่สุดพระองค์ทรง สรุปคำสอนด้วยความคิดที่จะช่วยให้เราตกหลุมรักพระวาจาของ
ed esorta a
พระเจ้าได้พระองค์ตรัสว่า
imparare a conoscere il cuore di Dio nelle parole di Dio.
นักบุญออกุสตินและนักบุญเกร กอรีองค์ใหญ่กล่าว
Con questa rivelazione, dice ancora il Vaticano II,
ไว้ว่า พระคัมภีร์เปรียบเสมือนจดหมาย
Dio invisibile nel suo grande amore
จากพระเจ้า ที่ส่งมายังสรรพสิ่งสร้างของพระองค์
parla agli uomini come ad amici
ซึ่งมันไม่ได้ทำ อะไรมากมายเลยนอกจากจะพูดถึงความรักอันล้นเหลือของพระเจ้า
e si intrattiene con essi per invitarli ad ammetterli alla comunione con sé.
พี่น้องที่รัก จงอ่านพระคัมภีร์กันต่อไปและอย่าลืมพกเอา
Cari fratelli e sorelle,
พระคัมภีร์
avanti con la lettura della Bibbia,
ฉบับกระเป๋าติดตัวไป ด้วย
ma non dimenticate
หาเวลาว่างๆในแต่ละวันอ่านมันสักหนึ่งข้อความ
il Vangelo tascabile, portarlo in borsa, nelle tasche
และเช่น นี้ก็จะทำให้ลูกใกล้ชิด
e qualche momento della giornata leggere un passo.
กับพระจิตผู้ประทับอยู่ในพระวาจาของพระเจ้า
E questo ti farà vicinissimo allo Spirito Santo che è nella parola di Dio.
จึง ขอพระจิต พระผู้ทรงเป็น แรงบันดาลใจในพระ คัมภีร์และทำให้มันมีชีวิต
Lo Spirito Santo, che ha ispirato le Scritture
ชีวาอยู่ทุกวันนี้
e ora aspira dalle Scritture,
โปรดทรง ช่วยเราให้เข้าใจความรักของพระเจ้าใน
ci aiuti a cogliere questo amore di Dio
สถานการณ์จริงในชีวิตของเราด้วยเถิด
nelle situazioni concrete della vita. Grazie.